สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์กันอย่างเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังทดสอบโหลดให้ลูกค้าอยู่นะครับ อันนี้ของผมซ่อมบอร์ด MPPT อยู่ก็ผู้ช่วย 2 คนนะครับ ก็ซ่อมไฮบริดกันคนละตัวนะ ก็มีคำถามจากทาง FC หลายคนถามเข้ามาว่าอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อไหนบ้างที่ส่งมาซ่อมบ่อยก็จะได้ไม่ซื้อยี่ห้อนั้น ซึ่งที่จริงแล้วอาจจะเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์พวกนี้ที่ส่งมาซ่อมจากทางบ้านเนี่ยหลายปัจจัยมากที่ทำให้เครื่องเสียได้นะครับ ปัจจัยใหญ่ๆมาจากตัวผู้ใช้งานเอง อาจจะใช้งานไม่เป็นใช้งานไม่เหมาะสม หรืออาจจะไม่รู้หลักการใช้งานที่ถูกต้อง บางคนก็คิดว่ามันเป็นไฟบ้านเหมือนกัน ใช้อะไรก็ได้นะครับ ก็ติดตั้งไว้ก็ใช้ทุกอย่างภายในบ้านเลย ทีวีพัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนอย่างเงี้ย บางทีเราใช้งานหนักมากเกินไป หรือบางคนใช้เครื่องมือช่างโหลดเครื่องหินเจียไฟเบอร์ตัดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันสูงเกินไปก็ทำให้เครื่องพังเครื่องช็อตนะครับหนักกว่านั้นก็คือเอาไปเชื่อมเหล็กอย่างเงี้ยเครื่องก็พังมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วปัจจัยที่ทำให้เครื่องเสียโดยส่วนมากหลักๆเลยนะมาจากตัวผู้ใช้งานเอง ส่วนปัจจัยที่รองลงมาก็ภัยธรรมชาติเช่นฟ้าแลบฟ้าผ่าหรือมดแมลงจิ้งจกเข้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เยอะรองลงมานะครับ ส่วนปัจจัยสุดท้ายที่มีเหมือนกันแต่ไม่มากก็คือคุณภาพของเครื่องนะครับ เครื่องเสียเองเนี่ยก็มีอยู่แต่มันก็เป็นปัจจัยส่วนน้อยนะครับ คุณภาพมันก็ตามราคาก็ไปเลือกซื้อกันเอาเอง แต่ใครจะซื้อราคาถูกราคาแพงยังไง มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าเราก็ต้องรู้ limit เครื่องนะ ซื้อเครื่องราคาเท่านั้นเท่านี้มาเราก็ต้องรู้ limit เครื่องว่าถ้ามันไม่แพงมากก็อาจจะทะนุถนอมมันหน่อยนึงนะครับ ใช้งานไม่เกิน 50% ของสเปคเครื่องอย่างเงี้ยมันก็สามารถอยู่ได้ทนยาวๆได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันเสียมาจริงๆอย่างเงี้ยก็จำเป็นต้องส่งซ่อมนะไม่ว่าเครื่องถูกเครื่องแพงนะครับ เรียกได้ว่าที่มีขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีมาซ่อมกันทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหน หรือว่าราคาถูกแค่ไหนก็มีมาซ่อมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันหลายปัจจัยที่ทำให้เครื่องพังนะถ้าคิดว่าเครื่องยี่ห้อไหนพังแล้วส่งมาซ่อมเนี่ยจะไม่ซื้อยี่ห้อนั้น คุณก็อาจจะซื้อไม่ได้เลยทุกยี่ห้อในประเทศไทยนี้ เพราะว่ามันมีส่งมาซ่อมกันทุกยี่ห้อนะครับ